ปัจจุบันความขัดแย้งของโลกจากการทำสงครามได้เปลี่ยนแปลงไปจากการใช้กำลังและอาวุธยุทโธปกรณ์อย่างมหาศาลได้พัฒนามาใช้เทคโนโลยีในการทำสงครามมีการใช้กำลังทางอากาศเป็นปัจจัยหลักในการทำสงครามการป้องกันภัยทางอากาศเป็นภารกิจหนึ่งในการป้องกันประเทศโดยกองทัพบกได้มอบหมายให้หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกซึ่งมีหน่วยขึ้นตรงคือกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเป็นหน่วยในระบบอาวุธและศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกเป็นหน่วยในระบบควบคุมและแจ้งเตือนภัยทางอากาศโดยมีศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกประจำพื้นที่ในภูมิภาคต่างๆประกอบด้วยศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 1 ประจำพื้นที่ภาคกลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 2 ประจำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดนครราชสีมาศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 3 ประจำพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดพิษณุโลกและศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 4 ประจำพื้นที่ภาคใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 4 ประจำพื้นที่ภาคใต้จัดตั้งหน่วยตามคำสั่งกองทัพบกเฉพาะลับที่ 12/36 ลงวันที่ 27 มกราคม 2536 มีที่ตั้งหน่วยอยู่ณค่ายวิภาวดีรังสิต อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีพันเอกภัคพล ป้อมบุปผา เป็นผู้บังคับหน่วยท่านปัจจุบัน ภารกิจควบคุมบังคับบัญชากำกับดูแลการต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศของหน่วยทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานและหน่วยที่ได้รับการสมทบหรือขึ้นควบคุมทางยุทธการเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของอากาศยานให้กับหน่วยต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่องแจ้งเตือนการเคลื่อนไหวของอากาศยานให้กับหน่วยต่างๆในพื้นที่รับผิดชอบอย่างต่อเนื่องวางแผนและประสานการใช้อาวุธต่อสู้อากาศยานในพื้นที่ส่วนหลังที่รับผิดชอบพันธกิจมี 4 ประการได้แก่การค้นหาคือการได้มาซึ่งข่าวสารการเคลื่อนไหวของอากาศยานฝ่ายตรงข้ามโดยรับข้อมูลจากทหารอากาศโดยผ่านระบบควบคุมและบัญชาการทางอากาศหรือ ACCS การตรวจการด้วยเรดาร์ประจำหน่วยคือเรดาร์ DR 172 ADV ซึ่งมีรัศมีการตรวจการ 140 กิโลเมตรตรวจจับเป้าหมายทางสูง 4.5 กิโลเมตรการเฝ้าตรวจด้วยสายตาโดยยามอากาศการพิสูจน์ฝ่ายเป็นการพิสูจน์ฝ่ายโดยกองทัพอากาศซึ่งจะแสดงข้อมูลผ่านระบบ ACCS การพิสูจน์ฝ่ายด้วยเรดาร์ประจำหน่วยเมื่อได้รับรหัสพิสูจน์ฝ่ายจากกองทัพอากาศการตรวจสอบกับแผนการบินหรือการพิสูจน์ฝ่ายด้วยสายตา การแจ้งเตือนเป็นการแจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของอากาศยานให้กับกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานหน่วยทหารในพื้นที่และส่วนราชการพลเรือนที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบการควบคุมการใช้อาวุธเป็นการควบคุมทางยุทธวิธีต่อหน่วยทหารต่อสู้อากาศยานโดยการกำหนดมาตรการต่างๆเช่นสภาพเตรียมความพร้อมป้องกันภัยทางอากาศสภาพการแจ้งเตือนภัยทางอากาศและสภาพการควบคุมการยิง การจัดหน่วยศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 4 ประจำพื้นที่ภาคใต้ประกอบด้วยกองบังคับการและกองร้อยกองบังคับการ การปฏิบัติงานของหน่วยในยามปกติได้แก่การเฝ้าตรวจอากาศยานในพื้นที่รับผิดชอบทางด้านประเทศสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาและประเทศสหพันธรัฐมาเลเซียการวางแผนการนำเรดาร์เข้าที่ตั้งต่างๆเพื่อสนับสนุนแผนป้องกันประเทศการฝึกกำลังพลตามแผนงานประจำปีอาทิการฝึกปัญหาที่บังคับการการฝึกเรดาร์ณจุดกำหนดการฝึกเป็นหน่วยเบื้องต้นการฝึกเป็นหน่วยเบื้องสูง นอกจากนี้หน่วยยังมีงานด้านการช่วยเหลือประชาชนโดยจัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยศูนย์ต่อสู้ป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบกที่ 4 ประจำพื้นที่ภาคใต้ในการให้การช่วยเหลือดังนี้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติสึนามิในพื้นที่ 6 จังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันจังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาจังหวัดกระบี่จังหวัดสตูลจังหวัดระนองและจังหวัดตรังโดยการเชื่อมต่อการสื่อสารในพื้นที่ซึ่งไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ให้สามารถติดต่อกับภายนอกได้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในการอพยพและขนย้ายสิ่งของจำเป็นของราษฎรจากสิ่งของอุปโภคบริโภคฟื้นฟูหลังน้ำลดอำเภอดอนสักอำเภอพุนพินอำเภอกาญจนดิษฐ์อำเภอพระแสงอำเภอท่าชนะอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในการอพยพขนย้ายสิ่งของจำเป็นของราษฎรและร่วมสร้างสะพานชั่วคราวในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากที่กล่าวมาแล้วหน่วยยังได้รับเกียรติและความไว้วางใจในการจัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ปฏิบัติภารกิจถวายความปลอดภัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ตั้งแต่ปี 2545 ณ พระราชวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หน่วยขอจบการบรรยายสรุปแต่เพียงเท่านี้